ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับ
โมนาค่ะ
จบจากที่ไหนคะ
ค่ะเพิ่งจบม.6 ค่ะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากำลังจะไปต่อที่มหาลัย I-Shou University ที่ไต้หวันค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกไปเรียนที่ไต้หวันอ่ะ
ก็จริงๆแล้วอันนี้คือแลกเปลี่ยนจบจากญี่ปุ่นนะแต่ว่าที่เลือกจะไปไต้หวันก็เพราะว่าอยากเรียน business ซึ่งสาย business จริงๆแล้วก็เอ้ยทำไมไม่ไปอเมริกาทำไมอะไรเงี้ยก็เยอะแต่ว่าไต้หวันอะรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เหมือนเขาดูแลเรื่องสาธารณสุขอะ
อืม
ได้ดีเนาะช่วงโควิดแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆในไต้หวันอะมันค่อนข้างโอเคแล้วก็แบบเปิดโอกาสให้นักเรียนอินเตอร์เยอะอะไรเงี้ยแบบใช้ภาษาอังกฤษก็ได้จีนก็ได้อะไรเงี้ยมันดูโอกาสเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อดูโอกาสเยอะ
อืม
อ๋อแล้วทุนที่ยื่นไปอ่ะมีชื่อว่าอะไร
อันเนี้ยเป็นทุนของมหาวิทยาลัยนะคะไม่ใช่ MOE นะไม่ใช่ทุนรัฐบาลไต้หวันนะคือทุนของมหาลัยก็คือต้อง apply ก็คือสมัครของมหาลัยก่อนติดแล้วถึงจะสมัครทุนขอได้ค่ะ
อืม อ๋อก็คือไม่ได้ผ่านเอเจนซี่เลยคือยื่นกับมหาลัยโดยตรงเลย
ไม่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วโครงสร้างทุนเนี่ยเป็นยังไง
ก็คือเป็นทุนให้เปล่าเนาะแต่ว่าเริ่มต้นที่1ปีเท่านั้นนะไม่ใช่ว่า4ปีอันนี้ก็คือได้ทุน1ปีเท่านั้นเฉพาะปีแรก100% 80% 60%อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่พิจารณา
อืม อืมแล้วเขาพิจารณาจากอะไร180 60
ก็คือ100%เนี่ยจะมีรวมหอ
อืม
แล้วก็ค่าเทอม80ก็อาจจะเป็นแค่ค่าเทอมไม่มีหออะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราอะ ให้เรียกว่าอะไรผลตอบรับของเขาอะเขาชอบเราแค่ไหนถ้าแบบพูด
อ๋อ
ง่ายๆเนาะก็คือว่าเรามีศักยภาพมากถึงขนาดที่เขาอยากให้ทุนเรามากแค่ไหนก็คือต้องใช้ portfolio จ้าในการยื่น
แล้วเขาจำกัดไหมว่า100%จะให้กี่คนอะไรเงี้ย
จริงๆตอนแรกอะไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะมีคร่าวๆประมาณแบบ10หรืออะไรอย่างงี้แต่ว่ามันแล้วแต่เขาอะเหมือนเขาอยากให้เขาก็ให้เพราะว่านี่เป็นมอเอกชนเนาะแล้วแต่ว่าเขาอยากให้เท่าไหร่ก็ให้แต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่10อืม
อืม ของเราเราได้100ใช่ไหม
ได้100
คือทุกคนอ่ะก็จะได้แค่ปีแรกปีเดียว
ถูกต้อง
อีก3 ปีที่เหลือก็จะต้องจ่ายเอง
จะต้องไฟ ใช่หรือจริงๆก็มีให้ต่อนะแต่ว่าต้องได้ผลคะแนนที่อยู่แรง1ถึง3 หรืออะไรเงี้ยค่อนข้างสูงมากๆเลยใช่
อ๋อ อื ม จะทำได้ไหม
ไม่ก็คือเตรียมเงินไว้แล้วจ้ะ
อ๋อแล้วค่าเทอมเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ประมาณอยู่ที่72,000ไต้หวันก็คือพอๆกับไทยเนาะค่าเงินใกล้ๆกัน70,000กว่าบาทเป็นอินเตอร์ค่ะ
อืม
ใครที่ได้ภาษาจีนอ่ะก็สามารถเลือกยื่นภาษาจีนก็ได้แล้วก็ต้องเรียนเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบภาษาจีนค่าเทอมก็จะอยู่ที่40,000กว่าบาทก็ถูก
อ๋อมันก็จะถูกกว่าอ่าแล้วถ้าสมมติว่าเราเรียนภาคจีนเนี่ยเขาก็จะเรียนเป็นจีนตัวเต็มใช่ไหม
ถูกกว่าใช่ ถูกต้อง
อืมแล้วของเราอย่างเราเรียนอินเตอร์เนี่ยจะได้มีวิชาภาษาจีนไหม
มีค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นหน่วยกิตเสริมจะไม่ได้อยู่ใน ของคณะแต่ว่าจะเป็นหน่วยกิตเสริมเอาไว้เก็บได้
อ๋อไม่ใช่วิชาบังคับ
ไม่ใช่วิชาบังคับใช่ไม่ต้องเรียนก็ได้นะ
อืมเป็นแบบ elective ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคแต่ก็คือเป็นจีนตัวเต็มอยู่ดี
อืม ตัวเต็มค่ะตัวเต็ม
อ่าแล้วก่อนหน้าที่จะยื่นเราเคยเรียนภาษาจีนมาก่อนไหม
เคยผ่านผ่านงูปลาปลาตอนแบบอนุบาลอะไรเงี้ยแบบภาษาจีนตัวย่อเป็นของจีนจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่านั่นแหละก็แต่พอเริ่มเข้ามหาลัยที่ไต้หวันอ่ะก็บังคับว่า
อืม
<laughs> ต้องเป็นตัวเต็ม
เรือเต็ม
ใช่
แล้วเราบอกว่าเราเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมามันช่วยไหม
ช่วยนะ ถึงจะแบบเรียนกับพี่วิวเลยแต่รู้สึกว่าไอ้นี่กากจังเลยแต่ว่าก็รู้สึกว่าช่วยแล้วเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นตัวคันจิอ่ะเป็นตัวจีนของตัวเต็มเหมือนไต้หวันแต่ว่าภาษาจีนแผ่นดินใหญ่อ่ะเป็นตัวย่อ เราจะเข้าใจความหมายจากตัวเต็มเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นก็ใช้ตัวเต็มในคันจิใช่เข้าใจง่ายกว่าพูดถึงอ่ะอืม
อืม มันจะเรียนไปได้เร็วกว่าใช่ไหม
เร็วเร็วเลย
อืมแล้วเราคิดว่าภาษาไหนยากกว่ากัน
ใช่ ภาษาจีนดิ
ยังไงยังไง
<laughs> เพิ่ง มันเพิ่งเริ่มเรียนอ่ะก็เลยแบบอาจจะรู้สึกว่ายากแต่ว่าภาษาจีนอ่ะเขาอาจจะคิดว่าไวยากรณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไทยปะค่อนข้างที่จะคล้ายๆแต่ว่า
อืม
เหมือนนี่รู้สึกว่าภาษาจีนมันแบบมันละเอียดอ่ะ
เออพวกขีดเส้นขีด
มัน
stroke อะไรพวกนี้ว่ามันเยอะใช่ไหม
อืมมันละเอียดมากเลยใช่
แล้วถ้าอย่างเรื่อง grammar คือภาษาญี่ปุ่นมันจะต้องมีผันด้วยใช่ไหม
ญี่ปุ่นยากกว่าถ้าในเรื่องแกรมมาผันรูปผันอะไร
แกรมมาใช่ไหม อืมคาดหวังอะไรไหมกับการไปเรียนที่เนี่ย
คือมันไม่มีใครไม่คาดหวังเนาะ <laughs> ก็ทุกคนก็ต้องมีความคาดหวังแต่ว่าเราก็คาดหวังน้อยๆไว้ก่อนว่าอย่างน้อยเรา อยากได้ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษให้มันดีขึ้นก่อนในปีแรกนะ ส่วนปีถัดๆไปก็คงคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องการทำงานเรื่อง connection นะก็เพิ่มไปเรื่อยๆแต่ว่าคาดหวังไว้เลยแน่ๆจากประเทศไต้หวันอะคือเราจะต้องเก่งจีนกับเก่งภาษาอังกฤษขึ้น
อืม
ใช่ อืม
ของเราเรียนชื่อคณะอะไรนะ
IBA บริหาร
แล้วโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยเขาจะสอนอะไรบ้าง
จะสอนเกี่ยวกับ managerial skill ก็คือเทคนิคการบริหาร skill การบริหาร ซึ่งไม่ใช่เรียนแค่นี้นะ เรียนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เรียนการ presentation
อืม อืมอืม
ใช่ก็คือเหมือนเรียนเน้นเป็นการ present คะแนนมาจากการ present มากกว่า ไม่ได้เป็นแนวแบบว่าท่องจำแต่ว่าก็เรียน economic เรียนเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่บริหารเราเรียนทั่วไปเหมือนกัน
อืมมีปรับพื้นฐานไหมหรือว่าไปแล้วเราก็เข้าสู่ระบบมหาลัยเลย
เข้าสู่ระบบมหาวิทยาลัยเลย <laughs> สู้ไปด้วยกันเลย
อืมโอเคก็ไม่ต้อง <laughs> โอเค
ไม่มีใดๆใช่
แล้วปีนี้มีคนได้กี่คน
คนไทยเหรอ ไม่รู้อ่ะเอ้ยแต่ว่าในกรุ๊ปอะมีประมาณ50
เออ เยอะ
แต่ว่าแบ่งไง
คนละคณะใช่ไหมคณะอื่นอืม
คนละคณะยังไม่ได้เจอใครเลยทั้งนั้น
อ่า
ใช่
แล้วเรื่องที่พักอาศัยอะ
อ๋อ ก็คือสามารถเลือกว่าจะเอาหอนอกหรือว่าหอใน หอนอกก็จะเป็นแบบข้างนอกมหาลัยเนาะตามชื่อก็คือจะไม่แพงมากอยู่ดีเนาะบางคนก็แบบอยากเริ่มต้นแบบว่าอยู่สบายๆคนเดียวอะไรเงี้ยก็อยู่หอนอกก็ไม่แพงก็ประมาณ5,000ถึง6,000อะไรเงี้ยมีหลายราคาแต่ว่าถ้าหอในก็ถูกเข้าไปอีกเพราะว่าคิดเป็นต่อเทอม
อืมแล้วก็มันจะต้องมี roommate ด้วยถูกไหมมันก็จะหารลงไปอีก
ต้องมี roommate ต้องหารใช่ใช่
อืมแต่ก็ต้องเสี่ยงดวงว่าเราจะเจอ roommate ที่ดีหรือไม่
ใช่
อืม
แต่ว่านั่นแหละ
ของเรารู้ยังว่าจะต้องอยู่ที่ไหน
อันนี้ได้ลงทะเบียนไว้หอสามเป็นหอในค่ะเพราะว่าได้ทุนหอด้วยก็เลยเออต้องอยู่หอในไปก่อนปีแรกใช่แล้วเขาก็จะ
หอใน อืม
random มาเองว่าใครอยู่กับใคร
อ๋อคือเราได้ทุน100%ของเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าหอด้วยถูกไหม
ใช่ใช่เป็น 100%
อืม แล้วทำไมเราถึงเลือกเข้ามอเนี้ยคณะเนี้ย
โอเคก็คือจริงๆแล้วส่วนตัวยื่นไปแค่มอเดียวก็คือยื่นมอนี้เลยมอนี้อ่ะเขาจะได้ AACSB ก็คือ accredit แบบว่าได้รับการรับรอง business school จากทั่วโลกเนาะอันนี้เป็นการรับรองจากทั่วโลกก็คือว่ามอเนี้ยได้ในสาขาของ business
อืมเขาจะเด่นในเรื่องนี้
ก็เลย เด่นเรื่องนี้กับทำอาหารถ้าใครอยากทำอาหารเป็นเชฟเรียนคล้ายๆแบบ Cordon Bleu แต่มัน Cordon Bleu สาขาไต้หวันอย่างเงี้ยก็มาได้ที่นี่ได้ก็จะเป็นอาหาร
มันก็เป็นอาหารแบบอาหาร ทั่วโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จริงจังเลยนะเป็นโรงแรมเป็นอะไรแบบ culinary กันแบบทำ art อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีโรงแรมของเขาจบแล้วก็ฝึกงานทำอาหารที่โรงแรมได้เลยใช่
อืม อ่าแล้วหลักสูตรของเราต้องฝึกงานด้วยป่ะเนี่ย
อันนี้มีน่าคิดว่ามีฝึกงานต้องมีอยู่แล้วแหละฝึกงานตอนปีสุดท้ายอ่ะ
อ่า
ก็คือ ที่เลือกมอเนี้ยเพราะว่ามันเป็น campus ที่ใหญ่มากๆแล้วก็มอเนี้ยเขามีบริษัทแบบหลายหลายรูปแบบให้เราไปฝึก แล้วก็ถ้าทำงานหรืออะไรเงี้ยบางคนอยากทำพาร์ทไทม์
อืม
ที่นี่ให้ทำนะ
จริงเหรอเออเพราะปกติถ้าไปต่างประเทศเขาจะไม่ค่อยให้แบบนักเรียนทำ
เป็นนักเรียนเขาจะไม่ให้ทำใช่ไหมก็คือที่เนี่ยข้างใน campus มีทั้งอีต้าเวิลด์ก็คือมีทั้ง สวนสนุก
อืมน่าสนใจนะเนี่ย
มี outlet มีแบบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นฝึกงานฝึกอะไรก็คืออยู่ในโปรแกรมแบบว่าอยู่ในวังวนของเขาคือทำอะไรก็คือทำได้มันกว้างขวางมากที่นี่
และอย่างที่เราบอกว่าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเราสอบได้
สอบ N3 ได้
อ่าได้ N3
N3 กำลังจะสอบ N2 ใหม่ใช่
อืมสุดยอดมาก แล้วทำไมถึงไม่ไปต่อประเทศญี่ปุ่นอะ
ใช่ อืมก็คือ แบบในมุมมองก็คือหนึ่งเลยอะเบื่อ
เพราะว่าเรียนมานานแล้ว
อยาก ได้ภาษาอื่นด้วย
อิ่มตัว
อิ่มตัวอยากได้ภาษาอื่นอยากหาภาษาใกล้ๆญี่ปุ่นแบบเป็นอีก skill หนึ่ง up level อีกอันหนึ่งก็คือภาษาจีนใช่แล้ว
อืมแล้วทำไมเราถึงเลือกมาไต้หวันน่ะไม่ไปจีน
คือที่ก็คือช่วงนั้นอะช่วงที่ยื่นอะจีนปิดประเทศแล้วเรายังไม่เห็นอนาคตว่ามันจะเปิดยังไงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยังยื่นมหาลัยไม่ได้ด้วยไงก็เลยแบบยื่นได้แค่ไต้หวัน ก็เลยเลือกยื่นไต้หวันไปก่อนช่วงประมาณ
อืม
July ของปีที่แล้วเนาะใช่
สัมภาษณ์อะเขาสัมภาษณ์กี่คนอะ
สัมภาษณ์สามคนสำหรับเรานะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อืมก็เป็นแบบเขาใช้โปรแกรมอะไร
แบบแล้วแต่ เออใช้ Meet
Google Meet เหรอ
ของ Google Meet ใช่ใช่ที่ไต้หวันจะเป็นใช้แพลตฟอร์มของ
อ๋อ
Google ซะส่วนใหญ่จะเป็นสามคนเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าเขาเรียกอะไรอาจารย์ใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่
อาจารย์ใหญ่ที่ตกหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ใหญ่เป็น chief เออเป็น
ผออะไรอย่างงี้ป่ะ
chief เป็นผอเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยกับเรา
อ่า
เขาถามด้วยนะว่ารู้ไหมว่าคณะนี้เรียนอะไร
เราตอบไปว่าอะไร
ศึกษาให้ดีต้องรู้ว่าโอเคเรียนบริหารนะคิดว่าในวิชาแต่ละอันนะมีวิชาไหนที่เราสนใจเราต้องศึกษาก่อนนะว่า
อืม
เขาเรียนอะไรอ่ะเราถึงจะรู้
ต้องไปดูโครงสร้างหลักสูตรดี
ถ้าเราตอบว่าไม่รู้ก็คือจบนะลูกก็คือไม่ได้ต้องดูดีๆใช่
ๆเออเราต้องไขว่คว้าเอาการเรียนฟรีในปีแรกมาให้ได้
ใช่ต้องหอยคว้าปีต่อไปค่อยว่ากันหรอ
เออค่อยซิวเอ๊ะไม่ได้
<laughs> เออจริง
เออแล้วเขาถามว่าอะไรบ้าง
อันเนี้ยถามว่าชอบวิชาอะไรในคณะ
อันนี้ถามเป็นภาษาอะไร
อันเนี้ย ภาษาอ๋อสัมภาษณ์เป็นสองภาษา
เออ
เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยเขาก็เลยให้อาจารย์ที่สอนภาษาญี่ปุ่นอะคุยกับเราด้วย เออเขาอยาก
แต่ถึงสัมภาษณ์ภาษาญี่ปุ่นไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นในมอวะ
ใช่ไม่ได้ใช้แต่ว่าอยากรู้เขาอาจจะรู้ว่าอีนี่โกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ skill เออ เออ
ใช่ อืมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพูดภาษาจีนไม่ได้ไม่เป็นไรเขาสัมภาษณ์แค่ภาษาอังกฤษแล้วก็เน้นเข้าใจกันไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องป๋อมากเพราะทุกคนก็เข้ามาเรียนเนาะไม่ได้แบบ
อืม
fluent แล้วจะมาเรียนไง
แล้วเขาถามอะไรบ้าง
อืม ถามว่าชอบวิชาอะไรอันนี้แล้วก็ถามว่าจุดแข็งจุดอ่อน
อืม
ปกติอยู่แล้วแล้วก็ถามว่าคิดว่าถ้ามาเรียนที่เนี้ยให้อะไรเขาได้ทำไมเขาถึงจะต้องให้ทุนเราเรามีประโยชน์อะไรเราจะพัฒนาอะไร
อืม ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ
ไม่มีประโยชน์เลยอยากได้ตังค์อยากได้ทุนอย่างเงี้ยไม่ได้ตอบอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือเราต้องศึกษามาว่าเราจะเป็นตัวกลางเชื่อมโยงความไทยไต้หวันยังไง
อืม อ่าตอบไปว่าอะไรคะเนี่ยจะเชื่อมโยงไทยไต้หวันยังไงคะเนี่ย
แต่ว่าคือเราอะพูดภาษา
นำเข้าชานมไข่มุกหรือเปล่า
นำเข้าจะทำธุรกิจนะไม่ได้แม่นอกเรื่องมากก็คือเนี้ย
ชานมไข่มุก
ก็คือเนี้ยพูดภาษาญี่ปุ่นอังกฤษไทยถ้าได้จีนในอนาคตก็แค่ภาษาแล้วก็ skill ของ managerial skill ในการพัฒนาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบในเรื่องการทำธุรกิจแบบส่งออกหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าใช้ภาษา
เออ
คือไม่ใช่ว่าทุกคนได้ภาษาอย่างเดียวมันจะได้ตอนเนี้ยเราต้องมีอีก
อืม
skill หนึ่งเพราะว่าไม่งั้น
แต่พูดพูดอย่างเดียวไม่ได้
ไม่งั้น robot ก็ทำได้อะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากได้คือคนที่ครบอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเรามี skill ภาษาแล้วเราบวกกับการที่เราได้คณะเนี่ยเราได้เรียน
เออ
skill เพิ่มก็คิดว่าเราเป็น factor หนึ่งที่ก็แบบมีประสิทธิภาพอะเราก็ต้องอวยตัวเองด้วยไงเราจะต้องให้เขาเห็นว่าเราดี
อืม ใช่ส่วนใหญ่เวลาสัมภาษณ์อะทุกมหาลัยแหละมันก็จะเป็นคำถาม basic basic อะซึ่งหาได้ตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็แบบนั่งจำนั่งท่องฝึกฝน
ใช่ ดู YouTube เอาว่าเขาถามอะไรเขาถามไม่เกินนั้นอืม
เออ ใช่ แล้วเราควรที่จะมา adapt คำตอบเป็นของเราเองนะเพราะไม่งั้นก็จะเอ๊ะ
ใช่ ก๊อปวางนะ
ปีที่แล้วมันก็คำตอบนี้นี่มันก็จะแบบเออเหมือนคนอื่น
ก๊อปวางเพราะทุกคนก็ดูเหมือนกัน
ใช่เราต้องมีความ unique เป็นตัวเราเนาะ
ใช่ ใช่ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าจบไต้หวันเสร็จแล้วอาจจะหาช่องทางไปต่ออเมริกาเลยนะให้มันอินเตอร์แบบไปเรื่อย
อืม ใช่ใช่เราควรแบบไปหลายๆประเทศไปหลายๆที่เราจะได้แบบได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆความรู้ใหม่ๆจะได้ไม่ต้องแบบยึดติดกับอะไรแบบเดิม
ๆใช่ ลอง อืม อืม เออ you only live once เนาะอยากทำอะไรทำเนาะอื่
ใช ใช้อะไรยื่นเข้าที่นี่
อืม ก็คือมอนี้ใช้ได้ทั้ง IELTS กับ TOEIC แล้วก็ portfolio แค่นี้เอง
อืม อ๋อใช้น้อยแล้วเนี่ย
ใช้น้อยใช้แค่นี้เอง แล้วก็
แล้วเราใช้คะแนนอะไรยื่น
อันเนี้ยใช้ IELTS กับ TOEIC ถ้าคะแนนอังกฤษไม่ดีอะ portfolio ต้องดีอะ
อืม
มันแต่ว่าสตาร์ทอะที่เขารับอะไม่เยอะลองไปดูในเว็บไซต์อะแต่จำได้ว่าไม่เยอะเลยนะที่รับอะแต่ว่าให้เลือก
อืม แล้ว portfolio เขาแบบ require อะไรไหมว่าเราต้องทำเป็นอะไรยังไง
ก็คือไม่มี require ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ควรจะเป็น basic ที่ควรจะมีก็คือว่าประวัติเราก็คือเป็น CV ข้างหน้าก่อนเนาะทำ CV เสร็จแล้วก็แทรกด้วยประวัติเรากิจกรรมอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการหรือว่าทางด้านกิจกรรมใส่ได้หมดเลยรายชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วถ้าอยากให้เพิ่มอ่ะกิจกรรมที่เราเป็น
อืม
volunteer
อืม
จะดี อย่างเราทำมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องช่วยเกี่ยวกับเด็กที่ไม่ได้โอกาสทางการศึกษาอะไรเงี้ยเราก็พูดไปว่าเหมือนการศึกษามันทำให้อะไรอย่างนี้บลาบลาอะไรเงี้ย
อืม จริงๆถ้าตอนเนี้ยใครที่เรียนอยู่มปลายอะต้องทำผลงานเยอะๆอะถ้าคิดว่ามหาลัยจะยื่นต่างประเทศหรือว่าจะยื่นมหาลัยไหนที่เขารับรอบ
ใช่
port อะ port มันสำคัญมากๆเราต้องทำให้ของเราเด่นกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องทำกิจกรรมที่แบบคนอื่นไม่ค่อยทำกันอะเป็นกิจกรรมที่หาทำได้ยากแล้วก็มีประโยชน์
อืม อืม ใช่อย่างปีเราอ่ะเป็นปีที่มีโควิด
อืม
ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยมปลายอะช่วงม5ม6ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าเราเอากิจกรรมจากญี่ปุ่นไง <laughs> มันก็เลยเป็นโชคดีในนี้ใช่แต่ว่าน้องๆรุ่นต่อไปอ่ะประเทศเปิดและโควิดอาจจะค่อยๆอันนี้ไปจะมีโรคอะไรฮักแล้วแต่ว่าหากิจกรรมต้องเอา
อืมอืมอืม
port ดีๆแนะนำกับคะแนนภาษาอังกฤษเนาะต้องสอบเก็บเอาไว้คะแนน
เออ ใช่
IELTS จริงๆถ้าแนะนำอ่ะถ้าจะมาไต้หวันอ่ะ TOEIC ก็ได้แหละสอบง่าย
อืมอืม
แต่ IELTS อ่ะดีที่สุดยื่นได้ทุกประเทศ
ใช่ แล้วก็ถ้าจะเข้าอินเตอร์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานภาษาจีนเนาะไปเรียนเอาที่นั่น
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าถ้าจะเข้าโปรแกรมจีนเขามี
อืม
require สูงอยู่นะ
มันต้องสอบ TOCFL ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้เหมือนกับ
ใช่ HSK ใช้ไม่ได้นะ
ชา PSK เข้าประเทศจีนเนาะ
<laughs> เออใช่
เออมีอะไรอยากฝากบอกรุ่นน้องที่จะเข้าที่นี่ไหม
แนะนำว่าศึกษาให้ดีเขาใช้อะไรเราเหลือเวลาอีกปีหนึ่งสำหรับรุ่นต่อไปเนาะปีหนึ่งอะใช้ให้มันคุ้มเราทำอะไรได้เยอะมากภาษาอังกฤษอะสอบเก็บเอาไว้ต้องสอบเก็บเอาไว้TOEIC อะมันจองวันเดียวมันก็สอบได้แล้ว
อ่าเพราะโทอีกมีสอบทุกอาทิตย์เลย
ใช่แต่ IELTS อะต้องติวอันเนี้ยเข้าใจแล้วก็ค่าสอบมันแพงถ้าจะสอบจริงๆอะเตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจเขียน essay อะไรเงี้ยตั้งใจเรียนให้ดีแล้วเอาคะแนนนี้ไว้เพราะว่ามันใช้ได้ตลอด2ปีปะรู้สึกคะแนนเนี้ยมันเก็บไว้ได้2ปีแล้วก็อยากเข้าที่ไหนอะมันใช้ได้
อืม
worldwide เลยมันเป็นสำคัญอะภาษาอังกฤษอะต้องเอาให้ได้เนาะถ้าแบบ
อืม
portfolio เราแบบอาจจะไม่เยอะมากเท่าคนอื่นอะภาษาอังกฤษเอาให้เยอะเพราะว่าอันเนี้ยขวนขวายได้ใช่
อืมแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาลัยเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ
เว็บไซต์
คณะมหาลัย
I-Shou University มีทั้งจีนภาษาอังกฤษมีหมดเลย เอ้ยใน YouTube เขาก็มีนะ I show let it show อะไรเงี้ยไปดูได้นะเออดูแบบเป็น
อ๋อ เออ
inspiration แต่ก็อย่าเอาแต่นอนแล้วก็ inspiration ต้องตั้งใจด้วย
อืมหาข้อมูลดีๆนอนแล้วฝันไม่ได้
ไม่ได้เนาะต้องแบบลงมือทำ
อืมแล้วเขายื่นเมื่อไหร่หมายถึงว่าเปิดรับอะ
มีสองรอบมั้งจะเริ่มเปิดช่วงแบบพฤศจิอะไรเงี้ยถึงธันวาเปิดรับสมัครแล้วก็ไปเรียนรอบเปิดเทอมเล็กอันเนี้ยสปริงปอโทชอบไปเรียนช่วงนี้แต่ปอตรีก็มีแต่ว่าเราอะเป็น
รอบ อืม
fall เปิดเทอมใหญ่เปิดรับสมัครช่วงมีนาอะไรเงี้ยถึง July อะ
ใช่ก็เป็นช่วงที่เด็กม.6 สอบ
ใช่เป็นช่วงนั้นก็ถึงบอกว่าต้องเตรียม
ปลายภาคปะ ใช่
ให้ก่อนอะไม่งั้นเราจะฉุกละหุก
ควรจะเตรียมแต่ม.6 เทอมหนึ่งอะอย่าเกินอะ
อืมห้ามเกินนะ
ใช่
เออต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าเปิดปุ๊บปิ๊งปั้งจบไม่มีโอกาส
ใช่ สำหรับคนที่อยากจะออกนอกประเทศเนาะไม่อยากแบบเข้าระบบการศึกษาแบบไทยๆแล้วก็สามารถ่มองมาได้ที่มหาลัยนี้ได้นะคะ
อืม ใช ได้เลยเขาไม่ได้จ่ายนะเขาต้องจ่ายให้เราได้แล้วเราโปรโมทขนาดนี้ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มก็ไปเรียนเลยเออ
ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นใดๆยังไม่ได้เรียนเลย
<laughs> ใช
อืม่ ถ้าสมมติว่าอยากติดตามชีวิตของพี่โมนาที่ไต้หวันจะได้ไหมคะเนี่ย
อืม ก็ ฟอร์มา
พี่โมนาจะเปิดช่องหรือเปล่าคะ
อยากเปิดแต่ว่าถ้าเปิดอะห้ามด่ากันนะคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ดีๆนะแบบเราจะได้มีกำลังใจคิดว่าจะทำคลิปอยู่ใช่แต่ว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรใช่
อืมงั้นก็ไปติดตามที่ IG ก่อนชื่ออะไร
ได้ ตรงนี้ <laughs> ขึ้นตรงนี้ได้ค่ะโมนาลิซึม
โอเค โมนาลิซา
โมนาลิซึม
โอเค แล้วถ้าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปดูคณะอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะเราฝากกด
ใช่ ฝากกดไลค์กด
แล้วก็กด
subscribe <laughs> ได้
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ